สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สบายดีตอนเย็นๆ เจ้าค่ะ พบกับอำรากากีราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยมาก มีใบ มีรถคอนโด มีตุ๊กตาบราย สุดท้ายไปใส่
ตักน้ำ
ตักน้ำพี่น้อง เฮาสิสบายดีปะลุงก่อน
ไป
โดยเฮาจะไปตักน้ำพี่น้อง ไปตักน้ำสร้างท่งเจ้าค่ะ สนับสนุนโดยน้ำสร้างท่ง ย่างลงท่งหาบขึ้นมาใส่ไห เย็นชื่นใจต้องกินน้ำสร้างท่งเจ้าค่ะ น้ำสร้างท่ง น้ำสร้างแซงบ้านเฮาแหละพี่น้อง กะบ่ได้ไปตักในนานางดอกพี่น้อง นาเขาเจ้า เพราะนานางน่ะก็น้ำสร้างแซงคือกัน น้ำสร้างแซง น้ำสร้างท่งคือกัน แต่ว่าน้ำมันออกหลาย น้ำยังขุ่นอยู่ ยังบ่ได้ลงไปขอดพุ้นละ พุ้น รอให้มันแห้งๆ อีกจักหน่อยพุ้นละ เจ้าสิลงไปขอดกินอีกเจ้าค่ะ สิไปส่องเบิ่งอันอยู่น้ำสร้างท่งของเขาเจ้า เคยมาตักอยู่พี่น้อง เคยมาตัก อันพ่อน้องทำแม่น้องทำเคยเอารถไถมาแก่พี่น้อง มาแก่เอา ถ้ากระพุ้ยว่างนะ กระพุ้ยว่าง ก็สิใส่กระปุย ใส่รถไถมาแก่เอา เมือใส่โอ่งไว้กินเจ้าค่ะ ก็บ่ได้กินน้ำซื้อน้ำหยังดอกพี่น้อง กินน้ำสร้างท่งนี่แหล้วเจ้าค่ะ น้ำสร้างธรรมดา น้ำสร้างธรรมชาติบ้านเฮาแหละพี่น้องเจ้าค่ะ ไป ตะเว็นก็เริ่มค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำ ส่วนมากก็สิไปตักน้ำก็ยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงเจ้าค่ะ ยามเช้าแล้วก็ยามแลง ก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้อง น้ำสร้างก็บ่ได้ไกลดอกเจ้าค่ะ ไป ใกล้สิฮอดแล้วเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงยามเฮ็ดนากินปลากินป่น แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอโทน มีความสุขเรื่อร้อน บ้านเกิดเมืองเฮา อยู่บ้านเฮาข้าวหอมป่าไม้ ปลาซ่อนปลาไซสัตว์ในดงป่า ผักกระเจ้าธรรมชาติสร้างมา ทั้งหน่อจ้างหน่อลา หน่อรัน ถ่ายขึ้นมา ล้างก่อนนะ น้ำสางแซงพี่น้องสั่งทงซ้ายสายว้าย กบตาย
เอ้ย
ตักเอากบออกขึ้นมาก่อน
กบ
ดิตัวมันบ่ตายก็มีนะ
กบตายบ่นี่นะเอ้ย
กินน้ำสางกบตาย
ปลา
กินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วถูกหวยโอ้จังหวัดเลขสองเลขกบ
หลักซองไม่ไง
ล่างออกก็น้ำกบนั่นกบตัวนั้นก็ตายบ่นะนี่นะ
ใช่ ตาย
ตัวนี้มันก็ตายบ่
เอาขึ้นดูยายบุญป้าบุญ
ตายสองตัวหลักสอง
เอ้ยกบตายแม่พี่น้อง ใส่
แอะ
เอ้ยตายไหม
ตายผู้อ่างล่าง
จะสิกินแซ่บอยู่บ่
บ่กินสิกินน้ำในไซส์ซะคะ
กินแล้วนี่แหละใส่เนาะ
กวนแล้วมันจะขุ่นตักรวมลงอ่ะแบบพูดขึ้นมาบดที่ดินนะโอ๊ยมาฉันตักเองอ่ะล่างล่างคือเม็นกบเน่าแท้โอ๊ยโอ๊ย
เป็นไง
ฉันตักเองเธอน่ะตักตะขี้กระลุยขึ้นมาอ่ะล่างล่างให้ฉันหน่อยนี่เขาตักน้ำตักนั่นนี่
เอ้ยโอ้กลับเป็นมัดโอ้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ก็จะระวัดคอเขาไหม
เมนกบตายดิมันค่าน่าสิบ่ฮักบ่
จะเอาเต็มเลยมันนักไหล
ฮะเอาเต็มเต็ม
ดอกเต็มดอก
ไม่ต้องเอาเต็มเทออกฉันจะเอาเต็มนะสิหาบอลเงินนั้นมันไก่เติบด้วยนี่
ครึ่งหนึ่งก็
ครึ่งหนึ่งก็
เขียนเอา
เขียนเอาเมื่อยดิ เอามันซ้ำกันเด้อ เพื่อน กระเทียม ก็กินน้ำแบบนี้พี่น้องแต่ละปีก็บ่ได้ซื้อกินแล้วจ้ะค่ะ ผู้แหละยามน้ำสางมันเบิดผู้แหละจ้ะ จังสิได้ซื้อกิน เธอสิเอากิ่งได้กะเอาใช่ไหม กุกตะ จะรักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากมาฝากทำไม โอ้หนักเด้ มันทรมาน ในหัว ใจ ตะเวนก็ค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยตะเวนก็ค่อยค่ำแล้วจ้ะค่ะ ข้าเจ้าก็เริ่มหางัว ไรงัวเขาคอกพี่น้องเอ้ย ผู้เป้ามาอาบน้ำซอยแน่ มา นักสิ มาอาบน้ำซอยแน่ ฮะ แอวเขาเลยไปเด้าผู้ใดมา เด้าผู้เจ้ามา เด้าเป็นบ่ ฮะ เด้าเป็นบ่ ผูกแค่หน้าบ่งัว นักจ้ะค่ะ เปลี่ยน นัก
พูดไปก่อน
เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมือกล้องนะคะนางนักเจ้าค่ะ นางนักเจ้าค่ะ
เจ้าสิหาผู้เดียว สุดท้ายก็บ่มีค่อย
หาไปโหลด กินน้ำกัน แต่เว้นก็เริ่มค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก้าวมาหากลกบกลเขียดจ้าช่วงนี้ก็หลายหลายพี่น้อง เห็นบ่ช่วงฤดูทำนานะดำนานะมาหาเยื่องอันหอยมาเก็บหอยกับทงนี่แหละพี่น้อง นากระเจ้ากะหอยหลายคือกันเจ้าค่ะ ลำบากลำบนก็จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำชวง ไปเป็นนักร้องให้เขาร่วง มันเจ็บในทรวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่กลับหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านมาตอนชื่อเสียงเรามี หนักบ่ยายบุญเจ้าค่ะ ให้เปลี่ยนบ่ ฮะ
สร้างว่าแม่ใหญ่นี่ก็สร้างตัวเองให้เฮายังเปลี่ยน
ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ก็บ่ไกลดอกจ้ะค่ะ พู้น แต่เก่าลงไปหาบอยู่ท่งนานางนะพี่น้อง ก็ใส่รถ ใส่รถไถไปแก่ อันนี้ก็คันนาเขาเจ้านะ ค่อนข้างมันคันนาน้อยนะพี่น้อง เออ ใส่ซาเล้ง บางเทื่อก็ใส่ซาเล้ง บางเทื่อก็มาหาบ เดี๋ยวก็ได้กินน้ำในทุ่งนาของเจ้าของแล้วพี่น้อง เพราะตอนนี้น้ำมันยังขุ่นอยู่ ก็เคยไปดูดเทื่อนึงแล้วก็น้ำมันออกแห้งนะจ๊ะค่ะ น้ำมันบ่ใส ก็เลยได้มากินน้ำในทุ่งนาของเขาเจ้าเจ้าค่ะ โอ้ นางเอ้ย
<laughs>
ลำบากบ่เจ้าค่ะ
บ่
ลำบากก็เมือบ้านโลดเด้อเจ้าค่ะเด้อ
บ่ เพื่อเจ้าบ่เป็นหยัง
อีหยังก็
เพื่อเจ้าบ่เป็นหยัง
เพื่อข่อย เพื่อหยังข่อยล่ะ
เอาก็เพื่อหาน้ำให้เจ้าไปกินนะ
ก็กินนำกันนั่นแหละ เว้า
พี่น้องฟังเอา ตอนแรกแม่ใหญ่เพิ่นว่าสิหาบเอง มื้อนี้สุดท้ายให้ข่อยหาบ
กินนำกันก็ยังว่า
เจ้า
เออ ป๊าด รถใหญ่มาแล้ว หาบแล่นยายบุญ หาบแล่นยายบุญ รถใหญ่มาแล้ว ขี้ฝุ่น อู้ย ขี้ฝุ่น รถใหญ่มาแล้ว ขี้ฝุ่น โอ้ย ขับช้าๆ เนี่ยเจ้าค่ะ ขี้ฝุ่นเข้าเบิดน้ำข่อย เออ โอ้ย ตาย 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 พ้อกบตายยังมาพ้อขี้ฝุ่นอยู่เจ้าค่ะ โอ้ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดเราไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่นานเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาซอแซ ร่างจึงไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต ใต้ในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ ช่างมัน นี่ก็สิเทใส่ตุ่มนะพี่น้อง
เอาดอกมันก็รวยบ่เห็นบ่
เทใส่ตุ่มนี่แล้วเจ้าค่ะ
บ่เห็นบ่
จะบดบัง
อะเทเจ้าน่ะเทอย่าให้ยายบุญเทได้
โอ้ยกินเบิดแล้ว
มันหนักแล้วยกบ่ได้
ไอ้มันคือเปื้อน เนี่ยลงบ่ได้เหรอวะ
บ่ลงไปโลดลุ่มนั่น มันจะแค่มันจะลุกเลย
แม่ไปตั้งน้ำกับกบตายค่าน้ำสางเหม็นหงหง
เอาเลย
โอ้ยอ่อนเลยใจบุญ
มิ้นเชื่อมากินจ้ะ
สองแห้งสิ
ที่มือได้แล้วเขาว่าจะไปแก้ดีร้อนไปแก้ง่ายละ
น้ำเบิดแล้วแหละพี่น้องสิได้ ใส่ รถไถลงไปแก่อีก
แก้นายล่างเนี่ย ก่อนเขาก็ไปแก้นายล่าง
แม่นไปแก่หน้าทงพุ่นเนาะ
เออมันงาม
น้ำใสใสโอ้ยน้ำนั่นนี่ก็ใส
อ่องไอ้หุ้ย
ซ้ายซ้ายเป็นตัว
กบ
ตัวกบตายสองตัว
<laughs>
มันก็เหม็นแหละบ่แล้ว
เหม็นเลย
กูอ่องร่องอยู่
ดมมือดูน้ำเหม็นอยู่บน ดมมือดูเหม็นอยู่น้ำนะดมดู เหม็นบ่คันเหม็นก็สิ
กินแล้วนะคำมันตายหึงคำมันตายเน่านะมัน
เน่าเฮ้ย
เน่าไหน
เน่ากบนะเน่า
เขากินอยู่
จี
เขาก็กินนั่นแหละ
สิเป็นนะ เบิ่งสิโดดบ่เป็นอะไร
แต่เป็นค่อยคันพี่น้องเริ่มหาแนวอยู่นะกินแล้วเจ้าค่ะจักได้ยังกิน
บ่เห็นบ่เครือใหญ่ๆนะ
คุณแม่ได้ยังกินเจ้าค่ะ
กินแล้วแม่
เมื่อใส่บาตรมัน
คุณแม่คะ
บ่ ชามหน่วยพุ่นเอาว่ากูเมื่อ
โอ้ยเว้าแล้วก็บ่ได้ยินเด้
กินโลดเฮ้อ
ได้ยังกิน
สบายดีแม่แพงอ้อมป่าลาด
อ้อมปลาละ
อ้อมเพชรหยัง
อ้อม
แม่นบ่
อ้อมกินเฮ้ออ้อมไปจังหันมื่น
โอ้ยก็อ้อมกินนี่เลยเนาะ
อ้อมกิน บริจาหันดอก กินแล้วแม่เดี๋ยวมันชามหน่วยพุ่นอยู่พุ่นพุ่นกล้วยให้มันชุก มันชุกด้ามละหน่วยนี่นะ
ด้ามละหน่วย
มันมีน้ำยาใช่ไหม
อันนี้มัน
พี่นายเจ้าขามาทางนี้กับสิลำลาพาจากกันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเอื้อยอายบุสุกุทุกคนเจ้าค่ะโดยสบายด
สบายดี
ี
ตากินข้าวแรง
ถ่ายข้าวแรงอ้ายกับสิถ่ายกินแตะข้าวแรง
กินข้าวแรงมันค่ำมันมืดแล้วก็
จะสิได้เมียพี่น้อง พอไปหาป่ามา อยู่แม่น้ำโขงเพื่อเจ้าค่ะก็สิกินข้าวแรงแล้วก็จะสิได้เมื่อกันเจ้าค่ะ
กินแล้วแล้วก็เมื่อมันยากมันบ่มีบ่เฮ็ดให้กิน
บ่ได้เฮ็ดอยู่
ใครก็เรียกใครเรียก
คุณแม่ก็สิได้นอนหน้าแหละมื้อนี้นะ
บ่ได้นอนแหละ
บ่ได้นอน
บ่นอนบ่จะไปไส
วันพระ
วันพระเพิ่นจะเข้าไปนอนบ้านเจ้าค่ะเพิ่นจะไปไหว้พระ
มื้ออื่นก็ลงใส่บาตรแล้วก็ขึ้นแต่ใส่บาตรแล้วก็สิว่าพี่ไปบ้านนั่นน้ำต่อ
สิออกมาใหม่
สังฆทานต่อ
มื้ออื่นก็คือสิว่าในครอบครัวนี่ก็สิไปสังฆทานกันเจ้าค่ะ มื้ออื่นไปสังฆทานอยู่วัดป่าวัดคึมถ้ำพระ พุ้นแหละ คุณแม่ก็จะไปนำเจ้าค่ะ โดยเจ้าค่ะ
ไปวัดป่า
โดยสบายดี
มาตอนแลงไปนะกัน